ไหร่
สามพันครับ
สามพันไม่มีเงินจ่ายอะพี่ช่วยเก็บร้านก่อนได้ไหม
ไม่จำ ล้างล้างจานได้ไหมอะพี่
ล้างจานได้ไหม
ไม่ล้างจานก็จานนั้นทิ้งครับ ทิ้งถังขยะพี่
งั้นงั้นแบกร่มเป็นไหม
ใช่
แบกลมพอได้นะพี่
เอาเอาลองดูพี่ลองดูเอา
สันใหญ่อยู่
เออเอาไม่มีเงินจ่ายอะเนี่ย
ลองลองลอง
เอาจริง
โอ้ยพามาเที่ยวแต่ผมมีเงินจ่ายตายแล้ว
เอาลองแบบร่มดูพี่ลองแบบร่มดูลอง
โอ้ยมาเป็น
เออ
อ่ะลองมัดร่มดู
เอ้า โอ้โอ้ย
เอาโอ้ยแบบนี้ได้กี่ร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมให้พี่ผม
พี่ประเมินประเมิน
ครับ
ประเมินก่อน
ค่าตัวดีพอทำงานใช้หนี่ได้ไหมพอทำงานใช้หนี่ได้ไหม
ฮะประมาณกี่บาทพี่ประมาณกี่บาทค่าแรงเนี่ย
ไม่ได้ประมาณ น่าจะน่าอยู่เป็นอาทิตย์นะครับ
โอ้สามพันร้อย
อยู่นี่แหละพี่
พี่อยู่นี่เหรอ
น่าอยู่เป็นอาทิตย์
ผมมีตังค์จ่ายเนาะเฮา
ใช่
เราต้องช่วยเขาเก็บร่มนี่แหละ
เอาเราลองคันที่สองลองคันที่สอง
เอาที่สอง
อ่าคันที่สอง
พี่เอา
ที่สอง
เอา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 โอ
เผื่อค่าแรงจะขึ้น้เอาลองดู
พามาเที่ยวยังดีว่ะแต่ผม้มีตังค์จ่ายว่ะ
อ้าว โอ เออ พามาเที่ยวแต่ไม่มีเงินจ่ายสุดใดวะโอ
เอา
้
โอ้คืออยู่
พี่
คือบ่เนาะ
บ่เนาะ
เริ่มคล่องแล้วพี่เริ่มคล่องแล้ว
เอานี่ ฮะ
คล่องแล้ว
เริ่ม
ลืม
เริ่ม
คล่องแล้ว
แล้วเอ
เริ่มเริ่มกล้อง
เมื่อกี้ลมหนีบ
อ
เริ่มกล้อง
เราเราอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนี่
หัวว่ะ
ต้องอยู่จากอาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
สักอาทิตย์หนึ่งครับ
แจ๋วแจ๋วพี่ไม่ต้องกลับบ้านหรอก
คล่องเลยใช่ไหมถ้าอยู่สักอาทิตย์หนึ่งคล่องเลยอะ
เพราะว่าคันที่สองคล่องแล้วเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่ง
พี่ พี่เอาพี่มาอยู่เนี่ย พี่ได้เมียฝรั่งไงเนี่ย
โอ้ยในเนี้ยปลัก
เร็วเร็ว
เออ
เร็วเร็วเออ
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เออ
พอได้เมียฝรั่งปุ๊บเดินหาฝรั่งเลยเห็นไหม
อ่าเดินหาฝรั่งเลย
เออ
เอาเมียผู้ชายผู้หญิง
พี่พี่ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ เอาเอาวางไว้ที่เดิมพี่ วางไว้ที่เดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แบกเดี๋ยวพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องเก็บเลยเอ้ยพี่ให้เขาแบกไปเลย
เดี๋ยว พี่ไม่ต้องยุ่งเลยพี่ไม่ต้องยุ่งนี่นี่ได้เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว
โอ้โหผมใส่
พี่พี่เคยอยู่เคยอยู่แบบนี้มาก่อนไหม
นี่พามาเลี้ยง
พี่แซมถือให้หน่อย
เลยครับ
เคย
พามาเลี้ยงแต่ไม่มีเงินจ่ายนะฮะ สุดได้เลย
มานั่งโต๊ะเขาฟรีก็
อ่ะโอ
เออคือเว้ยเออว่ะ
้ คือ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 
เอาสองพันสองพันพี่สองพัน
เออไปทีละสองไปทีละสอง
อ่า เออ
โอ้ยงี้อยู่ได้
เออแก้วอยู่ได้พี่
โอ้
อยู่ได้
อยู่เป็นก็เรียกว่าอยู่เป็น
ผ่านไหมพี่
ผ่านผ่านแบบนี้อยู่ได้
ผ่านผ่าน ผ่านนี่โอ้โห
เออ
เดี๋ยวกลับกันเลยนะ
อ่า ฮะ
เอาเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าไว้นี่
นี่ครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เอ
ได้เยอะเว้ย
อ นี
เที่ยวเส่ร็จไม่มีตังค์จ่ายเป็นแบบนี้ก็ได้เหรอ
เออ ก็เราไม่มีตั้งใจ
เขาให้ไปเออเขาให้ไปล้างถ้วยล้าง
ให้
เอา
เก็บร่ม
จานไง
เอาแล้วแล้ว
ใช่
เขาให้ไปล้างถ้วยล้างจานเลยพี่
เออทำไง
จานไม่มี
รอ
ใช่ จาน
พี่มี
เอาเอาเ
อยู่
ขยงขยะเยอะไหม
ก็บโต๊ะดิเก็บโต๊ะ เก็บเก้าอี้ดิพี่ เอาอุ้ย มาเลี้ยงน้องๆครับนี่วันนี้ครับ โอ้จะ
มามามีการบอกว่ามาเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยพับ
พี่เลี้ยงเอง
เออเออ
ถูกไหมพับเป็นไหมน่ะ
มาเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองเพื่อนมา
เออ
พ่อเขามาเก็บเงินอ้าวไม่มีเงินจ่ายอ้าวเลว
ทำไม่ได้เอ้า
อ้าว
ทำไม่เป็นแล้ว
คือวะเนาะอ้าวข่อย คือวะเนาะ
สงสงสัยไม่ผ่านแล้วเนี่ย
ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านแล้ว
เอาอ่ะเอาเอางงงงเอา
เออ
เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เออ ได้โยได้โย
คือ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 
คือคือคือ
แก้ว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 
โอ้โกบอันหารเลยวะ
เออ ใช่อยู่เหมือนกัน
เออ
เออเริ่มไปละเริ่มคล่องละเริ่มคล่องละ
เริ่มเจ๋ง
ของบ้านมึงแหละ มึงทำไมไม่ยอมช่วยเก็บกูล่ะ
เออ
ไอ้
พี่มาเลี้ยง
อ้าวก็
ฮานี่
น้องเนาะ
พี่บอกว่าพี่เลี้ยงเนาะ
เออพี่บอกว่าพี่เลี้ยงเนาะ
เออ
อ้าว
ก็พี่เลี้ยงพี่
แล้วก็ช่วยกูคนเดียวดิ
อ้าว ก็ใช่แหละเนาะคนคนเลี้ยงเนาะรับผิดชอบตัว
เออเขาเลี้ยงเนาะ
เออ เวลาผิดก็ผิดแต่กู
เออดราม่าแล้วครับ
เออ
เอา
โอ้ตัวที่สองเริ่มเป็นเหรอ
โอ้เริ่มคล่องแล้วพี่
เออ
เอาไป
อีกเยอะ
อีกเยอะ ไป
แก้ว
ขอบคุณแม่ค้าครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเอี่ยวลั่นเลนะฮะ
ดีนะแม่ค้าใจดีเนี่ย ดีนะแม่ค้าใจดีอ่ะ
เออ ไม่งั้นเขาเก็บตังค์พี่กระจาย
เออ
ใช่มันก็ต้องจ่ายไง
พี่ เออ
ไม่มีตังค์ไง
แล้วทำอย่างนี้ไปก่อนใช่ไหม
อันนี้โอเคไหมครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ
ได้พี่ได้ได้เรียบร้อย
ก็คือสามพันนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องจ่าย
ได้ได้อันนี้ประเมินแล้วได้ประมาณพันห้า
ไปนะ
พันห้าโอเค
พันห้า
เดี๋ยวจ่ายพันห้าแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ
เออแก
โอ้โหในลดครึ่ง
เออ
เนอะ
ราคาอยู่
ครึ่งครึ่งๆครับ
โอ้โหยังยังยังมีส่วนลดยังมีส่วนลดเอ้ยแก้ว
มีส่วนลดครับ
ยอดสุดยอด
ราคา พ่อ
อ่า
อ่า
very good very good
very good เลย
very good เลย
โอ
อื้ ม
เย่เย่
ปรังกีตาเองเมียนตาเองต้องทืนเจ้เฮ้
อื
เออ
ยเอ อ
ม
พี่ลองพูดภาษา
ตีมเจ๋งเลยปันเลยអត់មានលុយហើយនេះ
ដាក់ដាក់ទូបន្តិច
วะเผาเว้ย
អស្លមកទៅ
ไม่ใช่อะไรก็เยอะอ๋อผมไม่มีตังค์จ่าย ผมไม่มีตังค์จ่ายต้องเก็บช่วย
No money พี่ยาว no money
เขา ฮะ
អត់មានលុយ
ว่า no money
no money no money
no money อ๋อ no money អត់មានលុយอ๋อ
เออ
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 อ่า
โอเค
អត់មានលុយបាយបាយអត់មានលុយ បាយបាយ
អត់មាន លុយ bye bye
បាយបាយ
เออ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
អត់មាន លុយ
อืม
เดี๋ยว
อืม